โอ้ยเธอ
เพราะไม่มีใครสื่อ
นวดตรงนี้
เย้
เส้น
เย้ เย
เส้น้ มีเส้น เส้นมันตรง มันไม่ work เธอไม่ work
อะไร
วิธีนี้ไม่ work
คืออะไร
แบบนี้ไม่ work
โอ้แล้วเธอจะเอาอะไรของเธออีกล่ะ
อนวดตามแผนโบราณสิเธอ แต่จะนวดตามใจชอบไม่ได้
นวดไม่ได้หรอกเส้นมันไม่จมจม
ยัง เธอนี่ตรงนี้
ฉันจะนอนแล้ว
เร็วๆเปิด
อีดอก
iPad แล้วเอาน้ำไปราดหัวเดี๋ยวจะนอน
อุ้ยเธอ อะไรเหรอ
เธอตรงนี้หน่อยนึงต้นคอเร็ว
ว้าย
มามา มามา
ห่วยเนาะ
มามา
เส้นอะไรเธอเส้นตอแหลสิดอก
มาเร็วๆไปหน่อยนึง
หนูหนูไม่ก้มนะลูก
โอ๊ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ข้ามจากแม่สายมาปราจีนบุรีสี่จังหวัดทริปนี้คือเชียงใหม่เชียงรายแม่สายปราจีนบุรีมีสามจังหวัดแต่ว่าจังหวัดเชียงรายสองที่นะ
เนี่ยเนี่ย
ก็ขับรถไปได้เลย นะฮะ